เสียงนกนะคะ ยายจ๋าคิดว่าเป็นนกกาเหว่าแต่เพื่อนๆใครรู้ว่าเป็นเสียงนกอะไร บอกยายจ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ยายจ๋าก็จะไปรดน้ำ ผักที่สวนหน้าบ้านพี่สาวนะคะ ก็สายแล้วค่ะยายจ๋าเพิ่งจะกวาดใบไม้เสร็จ เพิ่งจะทำอะไรเสร็จ อาจจะยุ่งนิดนึงนะคะ ช่วงเนี้ย เพราะว่างานเยอะมาก งานเยอะจริงๆ งานเยอะงานเคลียร์ ที่ปลูกผักงานเคลียร์กระถาง ไหนจะส่ง ติดลูกค้าไว้ค่ะโป่งฟ้ายังไม่ได้ส่งเลย รอก่อนนะคะ คุณสรัญญาอยู่นครศรีธรรมราชนะคะ รอก่อนนะคะ เพราะว่ายาจ๋ายุ่งนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวพอเสร็จงานเดี๋ยวยาจ๋าก็จะไปหากล่องเตรียมแพ็คส่งนะคะ รอก่อนนะคะ เพราะยาจ๋าแบบ งานเยอะ นะคะถึงสวนแล้วสวนยายจ๋าจะอยู่ตรงนี้นะคะสวนตรงนี้เดี๋ยวยายจ๋าจะปั่นไปหน้าบ้านพี่สาวยายจ๋านะคะ อันนี้ไม่ใช่หน้าบ้านพี่สาวยายจ๋านะคะ หลังใหญ่ไม่ใช่ค่ะ หลังนี้ค่ะ บ้านพี่สาวยายจ๋าหลังนี้ เดี๋ยวกลับรถนะคะยายจ๋ามีกลับรถด้วยนะ กลับรถค่ะ อันนี้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหที่ยายจ๋ามาเก็บนะคะ นี่หน้าบ้านพี่สาวยายจ๋านะคะ วันนี้รถขยะเขาจะมาเก็บ ขยะนะคะ พอดีหลานชายเขาเคลียร์บ้าน เขาก็เอาขยะที่ไม่ใช้แล้วออกมากองไว้รอ รถขยะ วันนี้รถขยะเก็บค่ะ วันพฤหัสบดี น่าจะ16ใช่ไหมคะ หน้าบ้านพี่สาวก็จะมียะนางเลยนะคะ เนี่ยค่ะยะนางที่ยะจ๋าไปทำคลอโรฟิล เมื่อวานยะจ๋าก็ตัดกุ้ยช่ายตรงกระถางนี้ เอาไปทำผักดองกินนะคะ แล้วมันก็จะมีอยู่ สองกระถางตรงนี้นะคะ สองกระถางตรงนี้กำลังขึ้นกับตัดเมื่อวานเองแตกขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เป็นเถายะนางนะคะ เถายะนาง เดี๋ยวว่าหลังยายจ๋าจะพาเขาไปดูบ่อปลา บ่อปลาข้างในนะคะ บ่อปลาข้างใน บ่อปลาข้างใน ที่ว่ายายจ๋าบอกเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่นะคะ อันนี้ค่ะ ผักเป็ดก็ที่ยายจ๋าให้พี่สาวมาชำปักไว้นะคะ ก็งามค่ะ หลานเขาก็ไม่ค่อยมาตัดกินค่ะ ถ้าจะให้เขากินต้องมาตัดให้เขา ยายจ๋าจะฝึกให้เขามาตัดกินเอง นะคะบ่อปลาดุกจะอยู่ข้างนี้นะคะ บ่อปลาดุกเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูเนาะ เพราะวันนี้ยายจ๋าไม่ได้กุญแจมา แต่บ้านไม่ได้ล็อกหรอกแต่ว่า พี่เขยทำงานกลับบ่าย หลานก็น่าเพิ่งจะกลับจากราชบุรี นะคะโซนนี้ย่าจ๋าว่าจะมาปรับพื้นที่ให้ เอาผักมาลงเอาอะไรมาลง เดี๋ยวโหระพาย่าจ๋าก็ จะชำไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูสวนเลยค่ะเนี่ยค่ะบ้านพี่สาวเวลาย่าจ๋าลากสายยางมารดน้ำก็จะ เท่าประมาณนี้นะคะเวลาย่าจ๋ามารดน้ำผัก ย่าจ๋าลากสายยางมาเติมเนาะ จอดได้ เมื่อวานย่าจ๋า ขยับถังน้ำนะคะปกติถังน้ำย่าจ๋าจะตั้งตรงนี้เนาะ แล้วตอนเช้ามารดน้ำรู้สึกว่าเขาจะแดดส่องแล้วน้ำเขาร้อนนะคะ ถึงสวนแล้วค่ะ ย่าจ๋ารดน้ำช้านะคะวันนี้ย่าจ๋าก็ขยับถังน้ำมาไว้ตรงนี้ หาอะไรมาปิด นะคะเดี๋ยวย่าจ๋าจะเอาสแลนปิดไว้ก่อน เมื่อวานย่าจ๋าเตรียมสแลนที่จะเอามา มันไม่ต้องปิดเพราะว่าต้องใช้รดน้ำ นะคะ ก็เดี๋ยวย่าจ๋าจะเอาน้ำในถังนี้นะคะ อุ้ย ทำไม ต้นผักหายหอยมาจากไหนเนาะเฮ้ยอยู่บนล้อยางทำไมหอยมากิน ย่าจ๋าไม่เข้าใจ ตายแล้วเพิ่งลงเมื่อวานเองดูสิคะ หอยมาจากไหนเมื่อวานย่าจ๋าก็ขุดไปทำไมไม่เจอหอย อะไรเพิ่งลงเมื่อวานเนี่ยค่ะหายไปตั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มัน10 กว่าต้นเลยค่ะ ล้อยางตรงนี้หอยหรือนกแต่ถ้านก อุ้ย เดี๋ยวตอนเย็นนี้ย่าจ๋าต้องมา ดักหอยแล้วค่ะ อะไรเพิ่งลงเมื่อวานหายไป10 กว่าต้นค่ะล้อเนี้ย แต่อันนี้ไม่หายค่ะอันนี้เป็นเล็บปัตตะเวียนะคะยังอยู่ครบ อันนี้ก็กินคอสก็ยังอยู่ครบค่ะ แต่ล้อเนี้ย ดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15น่าจะประมาณ 14-15 ต้นนะคะอันนี้ก็กินคอสค่ะ ไม่หายค่ะ อยู่บนล้อยางนะคะ ย่าจ๋าก็ไม่เข้าใจว่า มันทำไมหายเดี๋ยวย่าจ๋าจะเดินดูแปลงก่อน เนี่ยค่ะย่าจ๋าลงไว้แต่แปลงโซนนี้นะคะย่าจ๋าลงเต็มพื้นที่แล้วค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะตรงนี้ตอนเช้าเขาจะร่มย่าจ๋าก็ไม่รู้ว่าเขาจะงามได้แค่ไหนนะคะ ก็ดูเพราะรอบที่แล้วย่าจ๋าปลูกไม่งามเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งดินย่าจ๋ารอบที่แล้วย่าจ๋าไม่ได้ ย่าจ๋าเหยียบขวดนะคะเนี่ยค่ะ ย่าจ๋าไม่ได้ปรุงดินที่ดีนะคะรอบที่แล้วย่าจ๋าแบบ รีบๆก็เอามาลงเลยก็ปรับ แปลงใหม่ ปกติแปลงผักย่าจ๋าแปลงนี้นะคะจะอยู่ตรงนู้นตรงแถวกองฟางนะคะ เขามาขยับของย่าจ๋าออกมาวางไว้ตรงนี้ ย่าจ๋าก็เลยปล่อยเลยตามเลย วางตรงนี้ก็ตรงนี้ปลูกได้แค่ไหนก็แค่นั้นค่ะไม่เป็นไร นะคะเมื่อวาน ดูถั่วพุ่มม่วงก่อนนะคะดกนะคะเห็นไหมคะถั่วพุ่มม่วงย่าจ๋า นู่น นู่นค่ะ นี่นะคะ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ยังมีฝักเล็กฝักน้อยอีกนะคะ15 15 16 17 18ที่จริงมันเยอะกว่านี้ค่ะอันกำลังเริ่มเป็นเล็กๆเนี่ยค่ะ20 1 21 22 23 24 24 24กับฝักได้เยอะค่ะ อันนี้ก็มีนะคะแต่ว่าคือก็ตามสภาพนะคะต้นเขาแค่ไหนก็แค่นั้น ไอ้ค้างตรงเนี้ยที่เขาทำไว้ให้ย่าจ๋าเนี่ยค่ะ เขาล้มไปทุกวันนะย่าจ๋ามาจับตั้งขึ้นทุกวันค่ะถั่วพุ่มม่วงก็เริ่มสวยนะคะเมื่อวานย่าจ๋าก็ มาเตรียมแปลงเสร็จย่าจ๋าก็ลงปลูกครบเลยนะคะห้าแปลงแล้วย่าจ๋าก็จะมาสับเนี่ยค่ะ สับต้นกล้วยใส่มะนาวเนี่ยค่ะ ต้นกล้วยใส่มะนาว สับต้นกล้วยนะคะที่ตัดอันนี้ต้นกล้วยที่ใส่มะนาวนี่ค่ะย่าจ๋าสับใส่เต็มเลยเหลือแต่เอาดินมา กบนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าจะเอาขี้วัวโรยกบไว้ก่อน ให้เขาค่อยๆซึมค่อยๆย่อยลงไปนะคะ นี่ค่ะย่าจ๋าก็ เนี่ยค่ะ ดูค่ะแปลงผักย่าจ๋าเพิ่งลงเมื่อวานนะคะ อันนี้ฟิลเล่ หรือสลัดแก้ว ผักกาดหอมห่อหรือว่า สลัดแก้วย่าจ๋าก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะป้ายมัน ย่าจ๋าทำอะไรไม่ค่อยเก็บป้าย ไม่ค่อยเป็นคนละเอียดเกี่ยวกับพวกตัวหนังสือเท่าไหร่ค่ะย่าจ๋า ก็เลยแบบว่า มันก็เป็นความที่ไม่ละเอียดแล้วก็ไม่ดีนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเอาอย่าง ถ้าทำอะไรติดป้ายติดชื่อไว้มันก็ดีนะคะมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ย่าจ๋าเป็นคนเกี่ยวกับพวกหนังสือหนังหานะคะย่าจ๋าไม่ค่อยไอ้นี่ ย่าจ๋าถึงว่าพี่สาวอ่ะจะคอยกระตุ้นย่าจ๋าเรื่องเกี่ยวกับ ที่เป็นงานเป็นการนะคะย่าจ๋าเป็นคนที่ชอบใช้แรงไม่ค่อยชอบใช้หัวสมองค่ะ ชอบใช้แรงงาน ไม่ค่อยชอบใช้หัวสมองไม่ค่อยชอบคิดอะไรอ่านหนังสือย่าจ๋าก็ไม่ค่อยชอบอ่านเวลามีเอกสารอะไรมาบางครั้งย่าจ๋ามาให้พี่สาวอ่านให้ฟังค่ะ พี่สาวอ่านแล้วย่าจ๋าจะเข้าใจบางทีย่าจ๋าอ่านแล้วย่าจ๋าไม่เข้าใจค่ะ อ่านเองไม่ค่อยเข้าใจค่ะ อ่านเองไม่ค่อยเข้าใจแต่พอคนอื่นอ่านให้ฟังย่าจ๋าจะเข้าใจค่ะ <laughs> ยายจ๋าก็เป็นคนแปลกนะคะ ไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับพวกตัวหนังสือนะคะยายจ๋าก็มาอัปเดตสวน ผักยายจ๋านะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะหาล้อยางค่ะ อันนี้ต้นมะละกอก็ได้ตายเรียบไปแล้วนะคะ ยายจ๋าจะหาอะไรมาลงตรงนี้จะเอากล่องโฟมหรือเอา อะไรมาปลูก เอากล่องโฟมหรือเอาตะกร้าที่ยายจ๋าได้มาจากตะกร้าผลไม้นะคะ มาวางเรียงตรงนี้ ยายจ๋าจะปลูกให้เต็มพื้นที่ทุกอย่างเลย ยายจ๋าอาจจะเอาเคลมาลงนะคะ ตรงนี้ดูก่อน เอาเคล รอก้าอันใหม่มาค่ะ ก้าต้นเก่ายายจ๋าก็จะเอามาปลูกตรงนี้ เอาไว้เก็บใบขายค่ะ อันนี้ก็ยายจ๋าตรงนี้โหระพายายจ๋าก็ เอามาปลูกแทนมะละกอนะคะ อันนี้มะนาวของยายจ๋านะคะ พี่ชายให้มาค่ะ จากเทพสถิตชัยภูมินะคะ ทุ่งดอกกระเจียวชัยภูมินะคะ พี่ชายกับพี่สะใภ้บ้านพี่สะใภ้อยู่นั่นค่ะ อยู่เทพสถิตชัยภูมินะคะ อันนี้ชวนชมของยายจ๋านะคะสองสี จะบอกสองสีสามสีนี่ค่ะกำลังออกดอกสวยเลยยายจ๋าก็ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ของยายจ๋าพวกนี้เดี๋ยวเขาก็ย้ายหนีแต่ว่ายายจ๋ากระถางชวนชมยายจ๋านะคะ ค่ะเดี๋ยวยายจ๋าก็พาอัปเดตสวนผัก บ้านยายจ๋านะคะ ก็ นี่ค่ะปลูกเต็มพื้นที่และเมื่อวานยายจ๋าก็ถางหญ้าไปได้หน่อยนึงเอาตากแดดไว้ก่อน ตากแดดไว้ให้เขาแห้งก่อนเดี๋ยวก็ได้ใช้ประโยชน์ ตากแดดให้เขาแห้งเดี๋ยวก็เอาไปกบโคนมะนาวกบโคนอะไรนะคะ ตากแดดตรงนี้ นะคะ ถั่วพุ่มม่วงตรงนี้ ยายจ๋าก็เอา เนี่ยก็ออกลูก แบตเหลือน้อยเหรอข้อมูลเต็มเหรอ ค่ะสำหรับคลิปนี้ข้อมูลโทรศัพท์ยายจ๋าจะเต็มและยายจ๋าต้องไล่ลบละค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยายจ๋าพาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ยายจ๋าก็เอา กับต้นกล้วยนะคะ ค่ะอัปเดต สวนผักนะคะ ยังไม่เขียวยังไม่งามค่ะ ตอนนี้ก็คือเพิ่งลงนะคะเพิ่งลงไปเมื่อวาน วันก่อน3แปลงเมื่อวาน2แปลงนะคะ อันนี้ก็ได้1วันยังไม่1วันถึงตอนเย็นได้1วันอันนั้นก็ได้2วันค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยายจ๋าพาปลูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ถั่วพุ่มม่วงเลยนะคะเนี่ย ดกใช้ได้เลย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ